ครับ สวัสดีครับ ผมสองฝั่งโขง ชาแนล นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชมวิถีชีวิตของสาวลาวสาวหง หรือว่าน้องหงคนสวยคนเก่งของเรานะครับ น้องหงก็จะพาเพื่อนๆไปเก็บหินเพื่อจะเอาไปสร้างสาธารณประโยชน์กับวัดเนาะ วัดที่วัดบ้านของน้องหง วัดบ้านโพไซ เมืองสองคอน สะหวันนะเขตนะครับเพื่อนๆ ชมบรรยากาศรอบข้างทางเนาะ มีป่ามีอะไรที่ยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชไม้พันไม้ต่างๆนานานะกับฝั่งลาวนะครับ ที่ฝั่งไทยเราก็อาจจะหาดูแบบนี้น้อยลงทุกทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกับน้องหงนะครับ ว่าเขาจะไปทำแบบไหนนะครับเพื่อนๆ
สาวหงกะมาเก็บหินเนาะกับน้องๆ แล้วกะกับอ้ายแหน่หลายๆคน น้ำเด้อ น้ำเด้อ ว่าซั่น ตอนนี้ก็กำลังพากันขี่รถมาเนาะ ฮอดดงแล้ว แต่ว่าบ่ทันฮอดเอาหิน โอ้ ตัน โอ้ ลึกน้ำ ลึกน้ำ ทางเข้าไปลึกลับเนาะ ยากแหน่จักหน่อย มากันห้าคน สาวหงก็มาฮอดป่าแล้วเนาะ มาฮอดหม่องเอาหินแล้วก็มาพ้อหมู่อีกคันหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขาเจ้ามาก่อน ตอนนี้สาวหงก็มาฮอดหม่องมาเอาหินแล้วเนาะ เพราะว่าเอาในฮ่อง ในฮ่องน้ำไหล มาฮอดป่าแล้ว
น้ำจับอันนี้ ซื้อมาที่ละ
ก็สิลงไปกวดเอาดินเนาะบัดนี้ นั่นก็คือเขาเจ้าเอาไปก่อนแล้วแถวไกลๆเนาะ เราก็ต้องไปเอาหม่องไกลอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เราก็จะกวดเอาหินตามฮ่องเนาะ เป็นฮ่องน้ำไหลแล้วมันสิมีหินเนาะ นี่ก็คือกวดเอาเข้ากระสอบเมือคนละกระสอบ เอาเมือก่อต้นไม้เนาะ อยู่ในวัด เฮือนละหนึ่งกระสอบ ตอนนี้กำลังมาฮอด ยังบ่ทันได้พอสอบเลย และแล้วตอนนี้ก็เอาแล้วเรียบร้อยเนาะ แล้วก็กำลังสิติดรถไถเมือเนาะ <sighs> คนละสอบ เมื่อย เมื่อย ກະຍັງຊິໄປເອົາອີກສອງສອບເນາະ ເພາະວ່າຕອນນີ້ໄດ້ສາມສອບ ເຫຼືອສາມຄົນ ຍັງອີກສອງສອບຢູ່ທາງໜ້າ ຂອງອ້າຍກັບຂອງໝູ່ ນັ້ນກໍຄືນ້ອງນ້ຳຫວານກັບນ້ອງຕັນເນາະ ນັ່ງຢູ່ທ້າຍລົດ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ສອບທີ່ສອງສອບເນາະ ເພາະວ່າມັນຢູ່ຫ່າງກັນຄົນລະສອງໝ່ອງ ເພາະວ່າໃນຫັ້ນກໍເປັນຮ່ອງນ້ຳໄຫຼຄືກັນ ແຕ່ວ່າຫີນບໍ່ຫຼາຍ ແລ້ວກໍເລີຍແບ່ງກັນມາເອົາຄົນລະທາງເນາະ. ອີກທາງນີ້ມັນຊິເປັນທາງຮ່ອງນ້ອຍເນາະ ມາເອົາທາງຮ່ອງນ້ອຍ. ແລ່ນລົດໄປເອົາຫີນອີກສອງສອບເນາະ ຢູ່ຟາກຝັ່ງພຸ້ນ ທີ່ເຮົາເຫັນຂຽວໆສອງສອບ ຄົນລະພາກຫ້ວຍເນາະ ເພາະວ່າສາວຫົງເອົາຢູ່ພາກນີ້ ສ່ວນອ້າຍສອງຄົນໄປເອົາຢູ່ພາກນັ້ນ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກຳລັງແລ່ນລົດໄປເອົາ. ມາແລ່ນໃນນີ້ກໍຄືມາຂວາມຫ້ວຍເນາະ ໃນນີ້ມັນຊິມີເປັນກ້ອນຫີນທີ່ວ່າລົດພໍໄປໄດ້ ແຕ່ວ່າທາງໜ້າມັນລົດໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນເປັນແບບໂສກມັນເລິກ.
อ๋อ
ແລ່ນມາຕຳມາເລີຍ. ໂອ້ ພໍ ພໍ ພໍ
ສາມສອງ.
ແລະແລ້ວຕອນນີ້ກໍຮອດວັດແລ້ວ ເຂົ້າໄປພຸ້ນໄດ້ໝົດ. ແກ່ຫີນເຂົ້າມາວັດເນາະ ເຮືອນລະໜຶ່ງກະສອບ ໄປເລີຍ ພຸ້ນ ພຸ້ນເລີຍ ພຸ້ນເລີຍ ພຸ້ນເລີຍ. ນີ້ເນາະ ແກ່ຫີນມາເທໃນນີ້ເນາະ ໃນຮົ່ມມ່ວງ ເພາະວ່າເພິ່ນຊິເທບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນ. ຮອດແລ້ວ ຮອດວັດແລ້ວ. ນີ້ກໍຄືສະຖານທີ່ວັດບ້ານສາວຫົງເນາະ ຕອນນີ້ກໍຮອດບ່ອນເອົາຫີນມາເທແລ້ວ.
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะฝากติดตามคลิปต่อไปและกดไลค์กดแชร์ชาวหงนำเด้อ
ครับ ขอบคุณทุกแรงใจที่เข้ามารับชมนะครับ ไว้พบกันใหม่กับคลิปต่อไปของสาวลาวสาวหงนะครับเพื่อนๆ